สวัสดีครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมา ดูวิวธรรมชาติ แห่งหนึ่ง น่าจะเป็นมุมลับได้นะ อยู่ธรรมชาติ อันนี้เราก็ไม่ได้ตั้งใจมา เราตั้งใจมาจะมาที่มาเขาอีดิดใช่ไหม
อีบิด
ตั้ง GPS มาเที่ยวที่เขาอีดิดมุมสวยๆแต่พอดีปุ๊บเนี่ยมันมาเจอแล้วมันเป็นทางที่น่าจะเป็นลงโม่หินหรือเปล่า มันน่าจะเป็นที่ส่วนบุคคลเขาแล้วเข้าไม่ได้ เราก็เลยขับรถมาเรื่อย มาเจอเนี่ยธรรมชาติมุมลับแห่งหนึ่งสวยเหมือนกันนะเนี่ย ตัวนี้จะเป็นธรรมชาติเขาแบบสวยเลย อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นไร่ของชาวบ้านเขามาเนี่ยอันนี้ก็เป็นไร่อ้อย นี่ก็จะมันอะไรมันจะปลูก สวยๆใช้ได้ใช้ได้
แล้วก็สวยตลอดทางเลย
ธรรมชาติ ดูระยะเนี่ยถ่ายมาเรื่อยๆถ่ายมาเรื่อยก็มาเจอเนี่ยมาสวยธรรมชาติ ถ้ามีอนุรักษ์ไว้ก็จะสวยนะเนี่ย ถ้าใครชอบ ธรรมชาติแบบชิลๆเป็นที่เข้ามาหมู่บ้านชาวบ้านนะนี่ก็เป็นไร่อ้อยแล้วเนี่ยไร่อ้อย สวยๆใช้ได้ ถ่ายภาพนิ่งภาพอะไรสวยๆได้เลย คนไม่พลุ่งพล่านนะไม่มีคนเยอะเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของชาวบ้าน คนเขาไม่ค่อยเข้ามาเที่ยวหรอกตัวเนี้ย
เดี๋ยวเขาอีบิดอยู่จังหวัดอะไรนะคะ
เดี๋ยว เขาอีดิดอยู่เพชรบุรีเพชรบุรี ถ้าตั้ง GPS มาได้เลย ถ้าเรามาจากกรุงเทพมา วิ่งมาถนนเพชรเกษมนี่แหละวิ่งมาเลยเรื่อยๆมุ่งมาเพชรบุรี ไม่นานขับรถประมาณชั่วโมงครึ่ง
เราออกกี่โมงนะ
ถึง2 ชั่วโมง เราน่าจะออกประมาณเท่าไหร่8 โมงกว่าใช่ไหม
อืม
มันตอนนี้มัน9 โมงกว่ามาถึงนี้ ขับมาเรื่อยๆไม่ได้รีบ ในช่วงที่รถไม่ติดนะไม่เร่งด่วนเท่าไหร่ เนี่ย สวยมากชอบมากบรรยากาศตรงนี้ เนี่ย แต่ถ้าพอดีวันนี้บรรยากาศมันมืดครึ้มนึงไม่มีแดดมีอะไรแล้วก็โอเคไม่เย็นไม่ร้อน เย็นดี แต่ถ้าแดดออกน่าจะเป็นวิวอีกแบบหนึ่งนะ คิดว่าน่าจะเป็นวิวอีกแบบหนึ่ง น่าจะสวย เนี่ยรอบด้านมีแต่เขานั่นเลย เขา แต่ที่เราเข้ามาใกล้เขาตัวนี้แล้ว ไป
เดี๋ยวเราจะไปรีวิวที่ต่อไปเนาะ
ที่ต่อไปนะไปได้ไหม โอเคครับ สำหรับช็อตนี้ก็แค่นี้เอง ไป